มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ร้านชัยประสิทธิ์ออโต้ครับคุณลูกค้า สวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้ทางร้านจะมารีวิว พรม 5D 9D ใน Mitsubishi Triton ปี 2016 นะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปูแล้วจะสวยแค่ไหนนะครับคุณลูกค้า นะฮะ Mitsubishi Triton ปี 2016 นะครับคุณลูกค้า ภายในของคุณลูกค้าจะเป็นสีเทานะครับเทาดำเบาะจะเป็นดำคอนโซลจะเป็นดำนะครับผมนะก็สลับด้วยสีเทานะครับลูกค้าเลือกพรม 5D 9D เป็นสีไวน์แดงนะครับคุณลูกค้า เลือกพรม 5D 9D เป็นสีไวน์แดงนะครับผม นะฮะ ต้องบอกว่าสีไวน์แดงเนี่ยนะครับเป็นอีกสีหนึ่งที่ทางร้านขายดีมากนะครับคุณลูกค้า เป็นสีที่ขายดีมากๆอีกสีหนึ่งเลยนะครับ นะฮะ triton 4 ประตู 2016 นะครับผมจะให้ดูนะครับดูรายละเอียดนะครับผมนะฮะ นะครับให้ดูช่วง เว้าขาเบาะเว้าคอนโซลนะฮะพักมือนะครับ นะฮะ ให้ดูความละเอียดของเนื้องานนะครับคุณลูกค้านะครับ นะฮะตรงที่คุณลูกค้าเห็นเว้าอยู่นั่นก็คือตรงนั้นจะเป็นหัวน็อตของขาเบาะนะครับของขาเบาะหลังนะครับ นะฮะของเราก็จะเว้าหลบให้นะครับจะไม่ปิดนะครับ นะฮะ เก็บงานให้เรียบร้อยเหมือนเดิมทุกอย่างครับนะฮะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับไม่สะดวกเข้ามาสั่งซื้อที่ร้านนะครับแต่อยากจะได้จะต้องทำยังไงนะครับโทรมาเลยครับเพียงโทรมา 0814311500 นะครับ 0814311500 นะครับโทรมาสั่งซื้อได้เลยครับของเรามีจัดส่งให้ทางออนไลน์ทางปน.ทางไปรษณีย์นะครับคุณลูกค้า triton 4 ประตู 2016 นะครับสั่งซื้อได้นะครับแต่ถ้าลูกค้าสะดวกเข้ามาดูสินค้าที่ร้านก็เรียนเชิญนะครับ ร้านตั้งอยู่ในห้างบิ๊กซีรามอินทราถนนรามอินทราซอย 6 นะฮะเขตบางเขนนะครับคุณลูกค้าเขตบางเขนครับเขตบางเขน นะครับเข้ามาได้เลยครับคุณลูกค้านะครับขับรถมาเลยครับลานจอดรถเสา 1F ขับตรงเข้ามาเลยติดต่อคุณราชันได้เลยนะครับนะด้วยประสบการณ์มากกว่า15 ปีนะครับคุณลูกค้า วันนี้พูดไม่ค่อยชัดเลย
ขายดี <laughs> ลิ้นรัว
นะฮะขายดีจนวันนี้ลิ้นนี่พันกันเลยนะครับ โอ้สุดยอดครับ triton 4 ประตู 2016 ครับคุณลูกค้า นะฮะเมื่อกี้ก็ถ่ายทอดสดไปแล้วนะครับ
ใหญ่เฟรชชี่
นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจไม่สะดวกมาซื้อก็โทรมาสั่งซื้อได้ครับเรามีจัดส่งให้นะครับคุณลูกค้าบริการทุกระดับประทับใจต้องชัยประสิทธิ์ออโต้ครับคุณลูกค้าเรียนเชิญนะครับ